10 เกม Roblox โคตรกากส่งท้ายปี 2025 อันดับที่ 1 Ink Game ความกากของมันคือการก๊อปซีรีส์ Squid Game มาอย่างผิดลิขสิทธิ์ อันดับที่ 2 99 คืนในป่า เกมอย่างกากวันๆไม่ทำอะไรนอกจากตัดไม้ บูบีกระต่าย และก็เปโด อันดับที่ 3 Fish It มันใช่เกมตกปลาจริงไหมเนี่ย นับวันอลังการเกิน ไม่สมจริง แม่งกาก อันที่ 4 Steal a Brainrot เกมกากเพราะติ่งร้อนได้ ANOOM แบบไม่สน4สน8 อันดับที่ 5 Brookhaven เกมแม่งโคตรน่ากลัว แถมผู้เล่นบางคนชอบแอบเข้าบ้าน อันดับที่ 6 Plants vs Brainrots กากเหมือนอันดับที่ 4 แค่เปลี่ยนเลขเฉยๆ อันดับที่ 7 Grow a Garden จุดเริ่มต้นเกมปลูกผักสุดยิ่งใหญ่ สู่เกมแข่งกันโชว์แฟชั่น ความงาม อันดับที่ 8 The Strongest Battlegrounds เกมต่อสู้ที่นับวันแม่งกลายเป็นเกมแบบ Dark Souls ไปละ วันๆผู้เล่นเอาแต่กดเคาน์เตอร์กับกดกลิ้งหลบ อันดับที่ 9 Blox Fruit อัปเดตแต่สิ่งที่คนไม่ต้องการ อะไรที่ผู้เล่นไม่อยากได้ มันอัพหมด ล่าสุดมีสปอยเกาะ 2 ว่ามีอีเวนต์ใหม่ พออัปเดตจริง แม่งอัปเดตผลเสือไขว้เถอะ อันดับที่ 10 Build a Zoo เล่นแล้วทำให้เกิดอารมณ์กับสัตว์